สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาพบกับพวกเราอีกครั้งนะครับ เรื่องผีเรื่องหลอนครับ วันนี้เนี่ยเราก็มีเรื่องจะมาเล่านะครับ ก็คือเรื่องความรัก คำสัญญา ความตาย ก่อนที่จะไปรับฟังเนี่ยขอคนละหนึ่งไลค์กันนะครับ เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องเมื่อประมาณสามปีที่แล้วครับ ผมเนี่ยชื่อว่าเบลนะครับ ผมเนี่ยแล้วก็จิ๊บแล้วก็อ้ำแล้วก็เตยเนี่ยเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยม.ปลายครับ ตอนเราจบมาเนี่ยก็เรียนมหาลัยต่างกัน ผมเนี่ยมาเรียนที่เชียงใหม่ ส่วนจิ๊บอ้ำแล้วก็เตยเนี่ยเรียนในกรุงเทพกันครับ แต่ว่าคนละที่กันหมดเลย พวกเราเนี่ยก็ติดต่ออัปเดตเรื่องราวกันเป็นประจำ มีตติ้งกันบ่อยครับ อ้ำกับผมเนี่ยจะสนิทกันมากๆ มากกว่าคนอื่นๆ เวลามีอะไรเนี่ยเราจะพูดกันสองคนก่อน แต่จริงๆทุกๆคนมีอะไรเนี่ยก็มาเล่าให้ผมฟังหมดนะครับ เพราะเหมือนกับว่าผมเนี่ยรับฟังได้ เป็นผู้ฟังที่ดีครับ ตอนนั้นเนี่ยอยู่ปีสาม จิ๊บคบกับผู้ชายคนหนึ่ง ผมเองเนี่ยก็เคยเจอเขาสองครั้งครับตอนไปกรุงเทพ หลังๆเนี่ยได้ข่าวมาว่าสองคนนี้เนี่ยมักจะทะเลาะกันอยู่ตลอดเวลา มีปัญหากันประจำด้วยครับ แต่ก็ยังคบกันอยู่ ครอบครัวจิ๊บเนี่ยเป็นคนจีนหัวเก่า คาดหวังกดดันจิ๊บเนี่ยมาตั้งแต่เกิดเลยครับ แบบออกไปไหนมาไหนเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ เรียนก็ต้องได้เกรดดีๆ จำได้ว่าตอนม หกนั้นน่ะ จิ๊บยังถูกที่บ้านตีเลยครับ น้องนี่ลายเลย จิ๊บเป็นคนจริงจังกับทุกๆเรื่อง เรื่องเรียนเนี่ยปรึกษานางได้ครับ นางเก่งแล้วก็ฉลาดมาก ส่วนอ้ำเนี่ยเป็นเด็กต่างจังหวัด ที่เข้ามาอยู่ในกรุงเทพตั้งแต่ม.ปลายแล้ว ค่อนข้างห่างๆกับที่บ้าน แล้วก็คบกับแฟนมาตั้งแต่ม.ต้นแล้วครับ ยาวนานมากๆ อ้ำเนี่ยเป็นคนที่สวยนะครับ สวยที่สุดในกลุ่มเลยก็ว่าได้ แต่นางเนี่ยก็มีแฟนที่คบกันมานานมาก ผู้ชายที่ไหนเนี่ยก็เลยหมดสิทธิ์ไปเลยครับ ส่วนเตยเนี่ยไม่ค่อยอัปเดตครับ ติดเพื่อนใหม่ตอนเข้ามหาลัย จริงๆเนี่ยตัดไปเลยก็ได้ครับ แต่ก็อยากเล่าจะได้ครบๆ วันหนึ่งเนี่ยจิ๊บก็โทรมาหาผมครับ ตอนดึกๆเนี่ยร้องไห้ใหญ่โต บอกว่าเลิกกับแฟนแล้ว แล้วก็เสียใจมาก แล้วเล่าต่อว่าจิ๊บเนี่ยเอาเงินลงทะเบียนที่ที่บ้านให้มาเนี่ยไปให้แฟน เพื่อช่วยเหลือเขาเกี่ยวกับเรื่องเมาแล้วขับ แต่พอได้เงินประกันคืนมาเนี่ย แฟนจิ๊บก็ไม่ยอมคืนสักทีครับ แล้วก็มีปัญหาเรื่องผู้หญิงคนใหม่ด้วย สุดท้ายเนี่ยไปจับได้แบบคาหนังคาเขาเลยครับ จิ๊บเนี่ยก็เลยเครียดมากๆ ผมก็เลยถามว่าจิ๊บว่าอยู่ไหน จิ๊บเนี่ยบอกว่าอยู่บ้านอยู่บนห้อง ไม่รู้จะหาเงินจากไหนมาลงทะเบียนเรียนด้วย แล้วก็แถมเสียใจเรื่องแฟนอีกต่างหาก ผมเนี่ยก็เลยได้แต่ปลอบๆ ตอนนั้นน่ะก็เครียดแทนเพื่อนครับ แถมผมเนี่ยก็ไม่มีเงินให้ยืมครับ เพราะผมก็ไม่มีเงินครับตอนนั้น คุยกันปลอบจนนางเนี่ยสงบลง แล้วก็วางสายผมไป คืออีกวันหนึ่งเนี่ยผมต้องขึ้นดอยไปค่ายอาสาครับ โทรศัพท์ผมเนี่ยจะติดต่อไม่ได้ด้วย แต่ผมเนี่ยก็ได้ส่งข้อความบอกว่าให้ใจเย็นๆนะ ค่อยๆคิด ไม่นึกเลยนะครับว่าเหตุการณ์ที่ผมต้องไปค่ายอาสาเนี่ย มันจะเป็นจุดเปลี่ยน เมื่ออ้ำเนี่ยมีปัญหากับแฟนที่คบกันมาอย่างยาวนาน ด้วยเรื่องที่ยืดเยื้อ ทั้งเรื่องที่อ้ำเนี่ยเข้ากับครอบครัวแฟนไม่ได้เลยมานานแล้ว แล้วก็แฟนอ้ำเนี่ยมีคนใหม่อีกต่างหาก อ้ำเองก็เสียใจ เพราะตัวเองเนี่ยเกิดมาก็มีแฟนมาคนเดียว แฟนคนแรกเลยก็เลยยิ่งเสียใจมาก อ้ำเนี่ยพยายามโทรหาผมในวันนั้นครับ แต่ว่าโทรไม่ติด พอติดต่อผมไม่ได้เนี่ย อ้ำก็เลยโทรไปหาจิ๊บ ส่วนจิ๊บเองเนี่ยก็ยังเศร้าอยู่ครับ เลยบอกว่าให้มาหา ให้มาอยู่ด้วยกันก่อน อ้ำเนี่ยก็เลยไปหาจิ๊บที่บ้านครับ คนสองคนคุยกัน เล่าเรื่องราวที่เจ็บปวดของกันและกันให้ฟัง ร้องไห้ด้วยกัน มันยิ่งหดหู่ไปเรื่อยครับ คิดไปต่างๆนานา ทั้งคู่เนี่ยก็ไม่มีสติกันเลย เหตุการณ์เนี่ยยิ่งซ้ำร้ายเข้าไปอีก เมื่อน้องก้องเนี่ยน้องชายของจิ๊บอะได้ยินเรื่องราวทั้งหมดนะครับ ก็เลยไปฟ้องพ่อแล้วก็แม่ครับ พ่อและแม่รู้เนี่ยก็เลยขึ้นมาตะโกนด่าๆเสียหายๆนะครับ ว่าเลี้ยงเสียข้าวสุกบ้าง ใจแตกบ้าง เอาเงินไปปรนเปรอแฟนบ้างอะไรอย่างงี้ครับ แล้วก็บอกว่าจะไล่ทั้งคู่เนี่ยออกจากบ้านไปเลย จิ๊บกับอ้ำเนี่ยก็เลยกอดกันร้องไห้อยู่ในห้อง จิ๊บบอกว่าไม่ไหวแล้ว ไม่อยู่แล้ว ทนไม่ไหวแล้ว อ้ำเองเนี่ยก็รู้สึกน้อยใจคล้อยตามเช่นกัน จึงบอกว่าอ้ำเองเนี่ยก็ไม่อยากอยู่แล้วเหมือนกัน ตอนนั้นเนี่ยต่างคนต่างอยากตาย เหมือนกับหาทางออกอะไรไม่ได้แล้วครับ จิ๊บเนี่ยบอกกับอ้ำว่าดีใจนะที่เกิดมาเป็นเพื่อนแก อย่างน้อยเนี่ยตอนตายก็ยังมีแกตายเป็นเพื่อน สัญญาว่าชาติหน้าเนี่ยจะเป็นเพื่อนกันอีก เราคงเกิดมาโชคดีกว่านี้ ส่วนอ้ำเนี่ยก็บอกไปว่า ฉันก็ต้องขอบใจแกนะ เราตายไปก็คงจะดี เราคงไม่มีความรู้สึกเสียใจอีก ในตอนนั้นเนี่ยจิ๊บถามอ้ำว่าเราเนี่ยต้องเขียนจดหมายถึงใครไว้ก่อนไหม จิ๊บเนี่ยก็ตอบไปว่าไม่ แล้วก็เอาผ้าปูที่นอนเนี่ยดึงออกมาแล้วก็ตัดเป็นสองผืนยาวๆ แล้วก็ใช้เก้าอี้เนี่ยปีนขึ้นไปมัดกับคานห้องเป็นสองอัน แต่ตอนนั้นเนี่ยที่จิ๊บอะกำลังเตรียมตัวนะครับ อ้ำรู้สึกหวิวใจขึ้นมา คิดถึงพ่อแม่ แล้วก็รู้สึกกลัวๆด้วย ที่จะต้องตายในตอนนี้ แต่ก็ไม่กล้าพูดอะไรออกมา สถานการณ์เนี่ยตอนนั้นอะดูตึงเครียดไปหมด ในห้องเนี่ยมีเก้าอี้เพียงตัวเดียวครับ จิ๊บเลยออกไปเอาเก้าอี้ข้างนอกมาอีกตัวหนึ่ง ตอนนั้นเนี่ยอ้ำมองผ้าปูที่นอนที่มันแขวนอยู่ครับ แล้วก็รู้สึกกลัว จนจิ๊บเนี่ยเดินเข้ามา แล้วจิ๊บอะก็ล็อกห้องแล้วก็บอกว่าพร้อมแล้ว แล้วจิ๊บเนี่ยก็กอดอ้ำ แล้วจิ๊บก็ขึ้นไปบนเก้าอี้ อ้ำเนี่ยก็ขึ้นไปด้วย ต่างคนต่างร้องไห้ฟูมฟาย อ้ำเนี่ยพูดไม่ออกเหมือนว่าอะไรจุกอยู่ที่คอ จิ๊บบอกว่าลาก่อนแก ลาก่อนในชาตินี้ อ้ำเนี่ยก็ได้แต่ร้องไห้ จิ๊บเลยบอกว่าไม่ต้องกลัว มันเจ็บไม่นาน แต่ถ้าเราอยู่ต่อเนี่ยเราคงเจ็บไปอีกไม่รู้จบ อ้ำพูดขึ้นว่าฉันกลัวอะแก จิ๊บบอกว่าอย่ากลัวเลย ฉันน่ะไม่ทิ้งแก ตายไปแล้วเราก็อยู่ด้วยกัน หลังจากนั้นเนี่ย จิ๊บก็บอกว่าพร้อมนะ ตอนนั้นเนี่ยต่างคนต่างเอาคอตัวเองอะไปที่ห่วงผ้า อ้ำเองก็คิดว่าเอาวะ ตายก็ดีกว่าอยู่ ตอนนั้นก่อนที่จะปล่อยมือเนี่ย แล้วก็ดันเก้าอี้เนี่ย จิ๊บอะหันมาบอกว่า แกย้ายฉันตายคนเดียวนะ สัญญานะ แล้วอ้ำเนี่ยก็ยื่นมือไปเกี่ยวก้อยสัญญา แล้วจิ๊บก็ปล่อยตัวเองให้อยู่ในห่วงผ้านั้น แล้วก็ถีบเก้าอี้ออก อ้ำเองก็ทำเหมือนกัน แต่ด้วยความที่กลัวนะครับ เลยเอาคางพาดผ้าแบบมิ่นๆไว้ มือก็เก่งไม่กล้าปล่อยผ้า คอก็ถูกรัดตามน้ำหนัก แต่ก็ยังมีมือเนี่ยช่วยยึดแรงไว้ อ้ำเนี่ยเห็นจิ๊บอะกำลังดิ้นพล่านๆเลยครับ ตาเหลือกขาถีบไปมา แถมถีบโดนอ้ำด้วย อ้ำเนี่ยร้องไห้ไม่กล้าปล่อยมือที่สั่นๆอยู่ มันจะหมดแรง อ้ำเนี่ยพยายามยึดผ้าแล้วก็พูดว่าจิ๊บ ไม่ไหวแล้วแก ฉันไม่ไหว ฉันกลัว จิ๊บเนี่ยเก่งๆไปทั้งตัวแล้วครับตอนนั้น สุดท้ายเนี่ยอ้ำก็เอาผ้าออกจากคอ แล้วก็ปล่อยตัวลงมาดังตุบ แล้วก็พยายามไปช่วยจิ๊บที่นิ่งไปแล้ว คนข้างล่างของบ้านเนี่ยก็เลยได้ยินครับ ก็เลยขึ้นมาเคาะ อ้ำเนี่ยรีบเปิดประตู พ่อและแม่ของจิ๊บเนี่ยตกใจเสียงดัง ช่วยกันเอาตัวจิ๊บเนี่ยลงมา อ้ำอ่ะก็ยืนตรงนั้นตัวแข็งทื่อ แวบที่หน้าจิ๊บนั้นอ่ะน่ากลัวมากๆ อ้ำเลยไม่กล้ามอง พ่อและแม่ของจิ๊บเนี่ยพาจิ๊บไปโรงพยาบาล แม่เนี่ยหันมาบอกว่าเดี๋ยวกูค่อยมาคุยกับมึง แล้วก็รีบพากันไปโรงพยาบาลครับ อ้ำเนี่ยก็ร้องไห้ มองห้องนั้นกับเหตุการณ์ที่ผ่านมา แล้วก็ออกไป ตอนนั้นเนี่ยอ้ำก็พยายามโทรหาผมครับ แต่ว่าก็ติดต่อไม่ได้ อ้ำอ่ะไม่กล้าตามไปที่โรงพยาบาล แล้วก็เลยนั่งรถกลับไปที่หอตัวเอง ตอนนั้นเนี่ยอ้ำเครียดมากครับ แล้วก็กลัวมากๆด้วย สุดท้ายเลยเลือกที่จะกลับบ้านที่ต่างจังหวัด ไม่มีใครโทรมาบอกข่าวเรื่องจิ๊บเลยในวันนั้น พออ้ำถึงบ้านเนี่ยก็ร้องไห้แต่ก็ไม่ยอมเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นน่ะ ให้ที่บ้านฟัง แม่ก็ได้แต่ปลอบ แบบว่าไม่รู้เรื่องราว เช้าของอีกวันเนี่ย ตอนนั้นน่ะ ผมอะลงมาจากดอยแล้ว พอรถออกจากเขาเนี่ย สัญญาณมือถืออะเพิ่งจะมาได้ข้อความสายที่ไม่ได้รับเต็มเลย ของอ้ำเยอะสุด ผมเนี่ยก็เลยรีบโทรหาอ้ำ อ้ำก็รับสายแล้วก็ร้องไห้เสียงหลง ตอนนั้นเนี่ยผมตกใจมากๆ มันเป็นเสียงร้องไห้ที่แบบว่า ผมไม่เคยได้ยินอ้ำร้องแบบนี้มาก่อน พอตั้งสติได้เนี่ย ก็เล่าทุกอย่างให้ผมฟัง ผมก็เลยช็อกไปเลยครับตอนนั้น แบบว่ามือชาตัวชาไปหมด เพื่อนๆในรถตู้เนี่ยเงียบกันหมด อ้ำบอกว่าให้อ้ำอ่ะมากรุงเทพได้ไหม อ้ำอ่ะเครียดมากๆ จะนั่งรถตู้มากรุงเทพครับ เพื่อมาเจอกับผม ผมก็เลยบอกว่าโอเค พอเข้าตัวเมืองเนี่ย ผมก็ลงที่ขนส่งเลย ไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าไม่ได้พัก ฝากกระเป๋าเสื้อผ้าเนี่ยไปที่ค่ายไปไว้กับเพื่อนที่มาด้วยกัน แล้วก็นั่งรถไปกรุงเทพ ระหว่างทางเนี่ยอ้ำก็โทรมาตลอด อ้ำบอกให้ผมอะโทรไปหาจิ๊บให้หน่อย อยากรู้ว่าจิ๊บอะเป็นยังไงบ้าง ไม่มีใครโทรมาที่อ้ำเลย ผมก็กล้าๆกลัวๆแต่ก็ลองโทรไปที่เบอร์จิ๊บครับ สายแรก สายที่สองไม่มีคนรับครับ พอโทรไปครั้งที่สามเนี่ย ดันมีคนรับ เป็นเสียงแม่ของจิ๊บ ผมก็เลยถามว่าแม่ครับ จิ๊บเป็นยังไงบ้างครับ อ้ำเล่าให้ฟังแล้วนะครับ แล้วแม่ของจิ๊บเนี่ยก็ร้องไห้ บอกว่าพวกมันอะพากันตายไม่ใช่หรอ จิ๊บมันไปแล้ว อยากตายกันนักนี่ ได้ตายสมใจ ถ้าจะมางานก็มาได้นะ แต่อีอ้ำเนี่ยไม่ต้องให้มันมา ไม่อยากเห็นหน้ามัน ฮือฮือฮือ ตอนนั้นเนี่ยผมก็ร้องไห้ น้ำตาไหลเลยครับ ที่เพื่อนผมอะเสียไปแล้ว ทั้งๆที่เพิ่งจะโทรคุยกันเอง ผมก็เลยบอกว่าคุณแม่ ผมอะเสียใจด้วยจริงๆนะครับ มีอะไรให้ช่วยก็บอกได้ครับ พูดไม่ทันจบเนี่ย แม่ก็วางสายไปครับ ผมเนี่ยปิดหน้าร้องไห้บนรถทัวร์ ไม่คิดว่าเหตุการณ์เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ ตอนนี้เนี่ยไม่กล้าโทรไปบอกอ้ำครับ แล้วอ้ำเนี่ยก็โทรมาหาผม ผมอ่ะก็ยังไม่พร้อมที่จะรับสายอ้ำ ก็เลยส่งข้อความไปบอกว่าเจอกันที่หอ แบตใกล้จะหมด แล้วผมเนี่ยก็นั่งรถจนถึงกรุงเทพ พอมาถึงห้องเนี่ยอ้ำก็เงียบๆ ไม่มีใครร้องไห้ก่อนเลย ผมก็เลยบอกว่าจิ๊บเสียแล้วนะแก เดี๋ยวผมอ่ะคงต้องไปงานนะ แล้วแกล่ะ แม่จิ๊บอ่ะดูเหมือนว่าโกรธแกมากเลย แล้วอ้ำเนี่ยก็น้ำตาซึมๆ แล้วก็บอกว่าฉันน่ะไม่กล้าไป ทำยังไงดี ฉันไม่น่าคิดตายกับจิ๊บเลย ผมอ่ะเลยบอกว่าเรื่องอ่ะมันเกิดขึ้นแล้ว ก็ต้องพยายามเดินไปข้างหน้า ทำบุญให้จิ๊บกันเยอะๆ ทุกคนเนี่ยเสียใจกันหมดนั่นแหละ แล้วอ้ำเนี่ยก็ไม่ไปงาน จนวันที่เผาเนี่ยที่วัดอ่ะ อ้ำก็เลยไปกับผมครับ แต่หลีกเลี่ยงการเจอญาติของจิ๊บ เพื่อนๆทุกคนอ่ะที่รู้เรื่องราวต่างก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ไม่มีใครรู้เรื่องอ้ำกับจิ๊บ มีแค่ผมกับครอบครัวจิ๊บอะที่รู้ เหตุการณ์ผ่านไปประมาณสี่เดือน อ้ำเนี่ยก็ใช้ชีวิตปกติ ส่วนผมอ่ะก็ใช้ชีวิตปกติ แล้วอ้ำเนี่ยก็ฝันร้ายเกือบทุกคืนนอนไม่หลับ เวลาต้องมาเรียนเช้าเนี่ย อ้ำจะอิดโรยมากๆ หลายครั้งเนี่ยที่มีคนอื่นทักอ้ำแปลกๆเนี่ย เช่นเวลาไปไหนคนเดียวเนี่ยชอบมีคนพูดมาว่ามีสองคนบ้าง บางครั้งเนี่ยนั่งแท็กซี่ก็โดนแท็กซี่แซว ตอนจ่ายเงินลงรถว่านั่งเงียบกันมาตลอดทางเลยนะ อ้ำก็ไม่ได้เอะใจอะไรมาก แล้วอ้ำเนี่ยก็มีแฟนใหม่อยู่ ชื่อว่ายู ยูกับอ้ำเนี่ยก็ย้ายมาอยู่ด้วยกันที่หอที่อพาร์ตเมนต์ คืนแรกที่นอนที่นั่นเนี่ย อ้ำอึดอัดหายใจไม่ออก ตื่นขึ้นมากลางดึก แล้วก็เห็นว่าเหมือนมีใครบางคนเนี่ยอยู่ในห้อง อ้ำก็กลัวมาก พอเปิดไฟเนี่ยก็ไม่พบอะไร ยูอ่ะก็เลยบอกว่ารู้สึกแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ แล้วก็ยังแอบพูดเล่นๆว่าสงสัยเจ้าที่แรง วันต่อมาเลยเอาดอกไม้ไปไหว้ศาลที่หน้าอพาร์ตเมนต์ แต่แล้วเนี่ยก็เหมือนมีความไม่ปกติในห้องตลอดเวลา เสื้อผ้าถูกรื้อ ผ้าปูที่นอนขาด จนต้องไปขอดูกล้องวงจรปิด ว่ามีใครงัดห้องเข้ามาหรือเปล่า แต่พอไปดูเนี่ยก็ไม่มีครับ ทั้งสองคนเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร วันหนึ่งเนี่ยอ้ำไม่อยู่ห้อง ยูอ่ะชวนเพื่อนมาเล่นเกมกันที่ห้อง พอเพื่อนเปิดประตูเข้ามาเนี่ยก็พูดว่า อ้าว ไหนว่าเมียมึงไม่อยู่ไง ยูก็เลยบอกว่า ก็ไม่อยู่ไง เพื่อนก็เลยบอกว่า อ้าว แล้วผู้หญิงที่ระเบียงอ่ะ แต่พอเดินไปดูเนี่ยก็ไม่มี วันหนึ่งเนี่ยอ้ำกับยูเนี่ยนอนอยู่ในคืนหนึ่ง มีแสงจากข้างนอกเนี่ยลอดเข้ามาในห้องนิดๆ อ้ำอ่ะเลยตื่นมาครับเพราะว่านอนไม่หลับ ความรู้สึกเนี่ยเหมือนเห็นอะไรอยู่ที่ห่างตา ทำให้ขนลุกจนไม่กล้าหันไป แล้วก็ปลุกยูให้เปิดไฟนอน อ้ำกับยูเนี่ยอยู่กับความนอนไม่หลับ จนตาของทั้งคู่เนี่ยเป็นหมีแพนด้า ทั้งสองคนเนี่ยว่าจะย้ายออกสิ้นเดือน เพราะคิดว่าห้องนี้เนี่ยคงมีประวัติไม่ดีแน่ๆ จนร้ายแรงที่สุดเนี่ยในวันที่อ้ำออกไปเที่ยวปาร์ตี้กับเพื่อนผู้หญิงอะครับ ยูโทรมาหาแล้วก็พูดแบบไม่เป็นภาษาว่าไม่อยู่แล้ว ย้ายเหอะ นี่ยูอยู่ข้างนอก เมื่อกี้เนี่ยยูอะเห็นผู้หญิงนั่งอยู่บนตู้เสื้อผ้า น่ากลัวมากไม่ไหวแล้ว อ้ำก็เลยกลับมาหายู ทั้งสองเนี่ยย้ายห้องกันในตอนเช้า แต่ไม่ว่าจะย้ายไปที่ไหนเนี่ยก็ยังเจอเหมือนเดิม เจอแต่เรื่องตลอด อ้ำเนี่ยก็แทบไม่ได้นอนนะครับ จากผู้หญิงสวยๆเนี่ยก็โทรม ผอม ไม่สบายบ่อย จนเพื่อนๆเนี่ยแปลกใจ อ้ำอ่ะก็โทรมาเล่าให้ผมฟังตลอด ผมอ่ะก็ได้แต่บอกว่าให้ทำบุญมากๆ เดี๋ยวปิดเทอมเนี่ยไว้เจอกัน จนอ้ำอ่ะถามยูถึงลักษณะของผู้หญิงที่ยูเห็น เพราะยูอ่ะยืนยันว่ายูอ่ะเห็นคนคนเดียวกันตลอดเลย พอยูอธิบายลักษณะหน้าตาเสื้อผ้าเนี่ย อ้ำก็ยิ่งช็อกครับ เพราะเป็นแบบที่คิดไว้เลย นั่นน่ะก็คือจิมนั่นเอง จากนั้นไม่นานเนี่ยยูก็เลิกกับอ้ำ เพราะว่าพอรู้เรื่องราวเนี่ยก็เลยรับไม่ไหว อ้ำอ่ะถูกจิ๊บตามไปทุกที่ อ้ำก็เลยพยายามไปทำบุญ ดูดวง สะเดาะเคราะห์ หลายต่อหลายที่ครับ แต่ว่ามันก็ยังเป็นเหมือนเดิม ยังคงไม่สามารถนอนหลับได้ ไม่ว่าย้ายไปอยู่ที่ไหนเนี่ยก็เจอเหตุการณ์แปลกๆ มีแฟนเนี่ย แฟนก็จะโดนหลอกจนเลิกกันไป เหตุการณ์เนี่ยเป็นแบบนั้นอยู่นานพอสมควร อ้ำเนี่ยกลายเป็นผู้หญิงโทรม ไม่มีราศีอาเซียเลย ผมอะมาเจอกับอ้ำตอนช่วงปิดเทอมของปีสี่เทอมแรก ก็เลยสงสารมากครับตอนนั้นอะ ตอนนั้นอะจำได้ว่าวัดไหนที่ดังๆเรื่องการทำบุญเนี่ย เรื่องวิญญาณอะก็ไปหมดเลยครับ ผมกับแฟนผมอะพาไปทุกที่เท่าที่ทำได้ และหลายที่เนี่ยก็ทายแม่นนะครับ เรื่องคำสัญญาที่ให้เอาไว้ คือจิ๊บอะจะให้อ้ำไปอยู่ด้วย ให้อ้ำตายไปด้วยกันอย่างที่คิดไว้ สุดท้ายเนี่ยมีหลวงพ่อท่านหนึ่งอ่ะแนะนำให้อ้ำบวช แล้วก็ให้อุทิศบุญให้เขาไปเกิด พยายามทำให้เขาเนี่ยเลิกยึดติดคิดแค้น แต่อ้ำเนี่ยก็กำลังจะจบครับ ตอนนั้นน่ะก็เลยยังไม่ยอมบวชชี เพราะหลวงพ่อท่านน่ะบอกให้บวชเต็มตัวคือโกนผมเลย แต่ไม่ถึงสามวันเนี่ยอ้ำก็กลับมาที่วัด ยอมบวชโกนหัว เพราะผ้าปูที่นอนอ่ะขาดเป็นสองชิ้นอีกแล้ว ตอนนั้นเนี่ยผมก็อยู่ด้วย ตอนที่แม่ชีบวชอ่ะ แม่ชีอ้ำบวชอยู่เดือนแรกเนี่ย ผมก็มาเยี่ยม ท่านก็บอกว่า สุขใจดีขึ้นมาก ไม่มีเหตุการณ์อะไรเลย สวดมนต์ถือศีลอุทิศให้จิ๊บทุกวัน แล้วก็เหมือนว่าจะบวชต่อไปอีกสักระยะ ผมเองเนี่ยก็เลยดีใจด้วย ตอนนั้นน่ะ ก็โทรไปบอกแม่อ้ำเรื่องที่อ้ำมาบวช แม่แกก็งง เพราะอ้ำอ่ะไม่ค่อยเล่าเรื่องอะไรให้แม่ฟัง แม่อ้ำเนี่ยเลยมาเยี่ยมที่วัด จนได้รับรู้เรื่องราวต่างๆจากผมแล้วก็อ้ำ แม่เนี่ยก็เป็นห่วง แต่ก็เห็นด้วยที่จะให้บวชต่อ เพราะวิบากกรรมที่เจอมานั้นเนี่ยมันหนักหนาเหลือเกิน แม่ชีอ้ำเนี่ยบอกว่ามันน่ากลัวกว่าในหนังที่เราดู เรื่องวิญญาณเรื่องผีสางซะอีก เพราะเหตุการณ์จริงเนี่ย ความรู้สึกที่มันไม่รู้ว่าจะจบลงเมื่อไหร่เนี่ยมันแย่มากๆ สิ่งที่ต้องกลัว หวาดระแวง แฟนก็อยู่ไม่ได้ มันก็ยิ่งทำให้ทรมานฝันร้ายอึดอัดมากขึ้น นอนร้องไห้ คิดถึงเหตุการณ์วันนั้นไปมา ภาพหลอกหลอนเหมือนคนเป็นโรคจิต บางครั้งเนี่ยเคยอยากระบาย เล่าให้คนอื่นๆฟัง เขียนลงในเว็บบ้าง บ้างก็ว่าคิดไปเอง กลัวไปเอง คิดมากเอง บางคนเนี่ยก็ยังว่าว่าคิดโง่ๆกันตั้งแต่แรก คิดสั้นได้ไง ชีวิตเนี่ยมีทางแก้ปัญหาอีกเยอะแยะ ทำตัวทุเรศไร้สาระ ยิ่งทำให้รู้สึกแย่เข้าไปใหญ่ แต่ตอนนี้เนี่ยรู้สึกสงบแล้ว หลังจากการบวชชี รู้สึกว่าจิ๊บเนี่ยคงได้รับผลบุญนี้แล้ว อ้ำเนี่ยได้ drop เรียนเทอมสุดท้ายเอาไว้ เพื่อบวชชี อ้ำบวชชีอยู่นานประมาณแปดเดือนครับ ตอนนั้นเนี่ยผมก็มาอยู่กรุงเทพ รอรับปริญญาแล้ว แล้วอ้ำเนี่ยก็ออกมาใช้ชีวิตปกติ ผมก็เจออ้ำบ้าง ช่วงนั้นผมก็หางานทำไปด้วย คุยกันบ้าง อ้ำอ่ะก็ดูโอเคขึ้น แล้วอ้ำเนี่ยชอบเล่าเรื่องราวธรรมะ ในช่วงที่บวชเนี่ยให้ผมฟังตลอด แต่หลังจากเราได้งานเนี่ย ผมก็ห่างๆกับอ้ำครับ พอรู้ว่าอ้ำเนี่ยกลับไปเรียนต่อ ส่วนทางผมอ่ะก็ทำงานเป็นกะ เวลาเลยไม่ค่อยตรงกันด้วยครับ ห่างหายกันไปนานหลายเดือน จนเข้าใจว่าเรื่องราวเลวร้ายทั้งหมดนั้นอ่ะ มันจะจบลงด้วยดีแล้วครับ จู่ๆเนี่ย ผมก็คิดถึงอ้ำขึ้นมา ก็เลยกดโทรศัพท์โทรหาอ้ำครับ ปรากฏว่าอ้ำเนี่ยไม่ยอมรับสาย แล้วอ้ำเนี่ยก็ไม่ได้เล่น เฟซบุ๊ก ด้วย ผมเลยไม่รู้ว่าจะติดต่ออ้ำทางไหนดี หลังจากที่โทรไปไม่รับเนี่ย แล้วก็ไม่เห็นว่าอ้ำอาจจะโทรกลับเลย มันก็หลายวันมาแล้ว ผมเนี่ยเลยโทรไปที่แม่ของอ้ำ ผมอ่ะก็เลยได้รู้เรื่องว่าอ้ำอ่ะกลับไปอยู่บ้านหลายเดือนแล้ว ไม่ได้เรียนต่อ แม่ของอ้ำเนี่ยบอกว่าอาการอ้ำอ่ะไม่ค่อยดีเลย แย่มากมาตลอด แม่อ้ำอ่ะร้องไห้ บอกว่าไม่รู้จะทำยังไงดีแล้ว ย้ายผมไปหาอ้ำ พอถึงวันหยุดเนี่ย ผมก็เลยชวนแฟนอ่ะขับรถไปหาอ้ำที่บ้านต่างจังหวัด ไปถึงบ้านเนี่ยบ้านเงียบมากๆ แม่บอกว่าอ้ำอ่ะอยู่ในห้อง คนอื่นๆเนี่ยไปสวนกันหมด ผมอ่ะก็เลยเข้าไปหาอ้ำคนเดียว แฟนผมอ่ะก็ไปเดินเล่นข้างนอกครับ ผมอ่ะเห็นในห้องเนี่ยไม่มีผ้าปูที่นอนเลยครับ ไม่มีเก้าอี้ ไม่มีเฟอร์นิเจอร์อะไรเลย มีแค่ห้องเพียงโล่งๆเท่านั้น อ้ำอ่ะเหมือนคนบ้าไปแล้ว พออ้ำเห็นผมเนี่ยก็รีบเข้ามากอดผมเลยครับ พูดจาก็ยังรู้เรื่องอยู่ แต่เอาแต่ร้องไห้บอกว่าจิ๊บอ่ะไม่ยอมหยุด อ้ำอ่ะไม่ได้อาบน้ำแน่ๆครับ เพราะกลิ่นตัวเนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ผมอ่ะร้องไห้ไปด้วยครับ บอกว่าทำไมแกไม่โทรหาผม ทำไมทำตัวแบบนี้ แม่เขาทุกข์ใจมากนะ อ้ำบอกว่าอ้ำอ่ะใช้ชีวิตไม่ได้เลย อยู่ไม่ได้ ไม่กล้านอน นอนไม่หลับ ผมก็เลยพยายามพูดว่า บวชไหมอ้ำ บวชตลอดชีวิตไปเลย ถ้ามันจะแย่ขนาดนั้นน่ะ อ้ำบอกว่า ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่ไหวแล้ว แล้วก็พูดวนไปวนมาซ้ำๆอยู่อย่างนั้น จนผมมาเริ่มกลัวครับ แล้วผมเนี่ยก็บอกว่าอ้ำ เดี๋ยวมานะ ขอคุยกับแม่ก่อน พอผมมาคุยกับแม่เนี่ย แม่ก็บอกว่า อ้ำอ่ะ กลับมาจากกรุงเทพก็บอกว่าเรื่องมันยังไม่จบ กลัวจิ๊บ บอกว่าจิ๊บเนี่ยจะตามฆ่าอ้ำ แล้วก็อาจจะอยู่ในห้อง ชาวบ้านแถวนี้เนี่ยเขาก็กลัวกันไปหมด ว่าว่าลูกสาวบ้านนี้เนี่ยเพี้ยนไปแล้ว แม่ก็พาอ้ำไปอาบน้ำมนต์แล้วแต่มันก็ยังไม่หาย บางทีเนี่ยก็คิดว่าอ้ำอ่ะคิดไปเองหรือเปล่า ไปปรึกษาหมอเนี่ยหมอเขาก็ให้ยาคลายเครียดมากิน อ้ำเนี่ยบอกให้แม่เอาเตียงที่นอนออก เอาเก้าอี้ออกจากห้องให้หมด พอจิ๊บเนี่ยยืนอยู่บนเก้าอี้ บางทีเนี่ยจิ๊บก็เรียกให้แขวนคอ จนทุกวันนี้เนี่ยพอร้องไห้จนเหนื่อยเนี่ยอ้ำก็นอนบนพื้นปูนเย็นๆทุกวันเลยครับ แม่ก็มานอนเป็นเพื่อนอ้ำทุกคืน แต่อ้ำเนี่ยก็ไม่เคยนอนหลับได้เลย ตื่นมาก็ร้องโวยวายตลอด พาทุกคนในบ้านเนี่ยเครียดไปหมด ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อดี ผมฟังอ่ะ ผมก็ได้แต่เศร้า ไม่คิดว่าเรื่องเนี่ยมันจะบานปลายขนาดนี้ ผมเองทุกวันนี้เนี่ยก็ยังทำบุญให้จิ๊บนะครับ ผมไม่เคยฝัน ไม่เคยเจออะไรแปลกๆเกี่ยวกับจิ๊บ มีแต่อ้ำเนี่ยที่เจอมาโดยตลอด ผมอ่ะเชื่ออ้ำนะครับ เพราะผมอ่ะรู้ว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยมันพิสูจน์ไม่ได้ ตอนนั้นเนี่ยผมก็จนหนทาง ไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้ว ผมก็เลยชวนอ้ำเนี่ยให้ไปบวช บอกว่ามันเป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้วแหละ ตอนนั้นเนี่ยอ้ำบอกว่าขอบใจมากนะแก แกกลับไปเถอะ ผมอ่ะบอกอ้ำว่าผมอ่ะอยู่ข้างๆเสมอนะ ยังไงโทรหาผมได้ตลอด พยายามตั้งสตินะ อ้ำเนี่ยนั่งกอดเข่าพิงกำแพงก้มหน้าร้องไห้ไม่พูดกับผมเลยครับ วันนั้นขากลับเนี่ย ผมร้องไห้กับแฟนของผม นึกย้อนไปเมื่อเหตุการณ์ตอนนั้น วันนั้นเนี่ยถ้าผมไม่ไปค่ายอ่ะ ถ้าผมติดต่อได้เนี่ย อ้ำก็จะโทรหาผม เล่าเรื่องราวให้ผมฟัง ผมก็จะปลอบอ้ำ อ้ำก็จะไม่ไปหาจิ๊บ ผู้หญิงที่จิตใจแตกร้าวเจ็บปวดสองคนเนี่ย มันก็จะไม่ได้อยู่ด้วยกัน ไม่คิดทำเรื่องบ้าๆแบบนั้น เหตุการณ์เนี่ยคงไม่เป็นแบบนี้ ผมก็รู้สึกแย่มาก ผมมารักเพื่อนมาก ไม่อยากให้เป็นแบบนี้เลย ชีวิตเนี่ยมันมีอะไรให้ทำอีกตั้งเยอะแยะ ผมก็ยังคิดว่าบอกให้อ้ำเนี่ยไปใช้ชีวิตต่างประเทศดูไหม ลองเปลี่ยนสังคมไหม อยู่ในที่คึกคืนคึกคืนดูไหม อะไรทำนองนี้ บางทีเนี่ยอาจเป็นที่จิตใจของอ้ำเองอะที่หลอกหลอน ผมก็พยายามหาวิธีแก้นะครับ เท่าที่พอจะคิดได้ ก็โทรไปบอกแม่อ้ำ แม่แกก็ได้แต่ฟัง แล้วก็ถอนหายใจเฮือกๆ สุดท้ายเนี่ยบทสรุปก็มาถึงแล้วจริงๆครับ มันเป็นจุดจบที่ตัวผมเนี่ยเคยคิดเอาไว้ในลึกสุดของหัวใจ ใครๆเนี่ยก็คงคิดเอาไว้ว่าตอนจบเนี่ยต้องเป็นแบบไหนนะครับ แต่มันคือสิ่งที่พวกเราเนี่ยและใครที่รู้จักอ้ำเนี่ยไม่อยากให้มันเกิดขึ้นเลยครับ สุดท้ายเนี่ยอ้ำก็จากพวกเราไปจริงๆ แม่โทรมาบอกข่าวร้ายผมอะหลังจากที่แม่เนี่ยเตรียมงานกันอยู่ เสียงแม่เนี่ยดูไม่ได้ฟูมฟาย พูดกับเราว่าอ้ำไปแล้วนะลูก เขาไปสบายแล้วแหละ มันเป็นกรรมของเขา เขาเนี่ยได้ชดใช้มันจบสิ้นแล้ว ผมก็เลยร้องโฮเลยครับในตอนนั้นเนี่ย ไม่คิดว่ามันจะเป็นจริงๆ สิ่งที่คิดว่าเลวร้ายที่สุดอะต้องเป็นแบบนี้แน่ๆ และมันก็เป็นจริงๆครับ ผมรู้สึกรับไม่ได้ มันหดหู่ และมันก็เสียใจมากๆนะครับ เพื่อนเราทั้งคน ไม่อยากให้มันเป็นเรื่องจริงเลย อยากให้พวกเราเนี่ยใช้ชีวิตกับเพื่อนเราปกติ อยากให้เรื่องราวคิดสั้นเนี่ยผ่านไปด้วยดี ให้ทุกคนน่ะยังอยู่ แล้วก็ย้อนกลับไปแล้วเรื่องพวกนั้นน่ะเป็นเรื่องขำๆกัน แต่มันไม่เป็นแบบนั้นแล้วครับ ผมอ่ะไปงานอ้ำกับแฟน แล้วก็พาเพื่อนๆที่รู้จักเนี่ยติดรถกันไปด้วยหลายคน เตยก็ด้วยครับ เตยเนี่ยมารับรู้เรื่องต่างๆทีเดียวก็เลยช็อกด้วยกันหมดเลยครับ พอไปถึงเนี่ยผมก็ไปนั่งเป็นเพื่อนแม่ ผมอ่ะไม่กล้าถามเหตุการณ์โดยละเอียดกับแม่ เพราะผมอ่ะรู้ว่าเขาคงไม่อยากพูดถึงมันแล้ว เราเนี่ยก็อยู่ช่วยงานแล้วก็ไปค้างที่โรงแรมในตัวเมืองกับเพื่อนๆ ว่าจะอยู่ด้วยกันจนวันเผาเลย เพราะแม่เนี่ยให้พระสวดแค่สามคืน เพื่อนบางคนเนี่ยบางคนก็กลับไปก่อนครับ พอตอนเช้าเนี่ยผมก็ตื่นมาบ้านอ้ำกับเตย มาทำบุญเช้าให้อ้ำ ตอนสายๆนั่นแหละแม่อ้ำอ่ะถึงได้นั่งพักคุยกับเรา แล้วก็เล่าให้ผมฟังว่า ก่อนที่อ้ำจะจากไปเนี่ยแม่จะพาอ้ำไปบวชชีที่วัดในตอนเช้า เพราะไม่มีวิธีไหนที่ดีกว่านี้แล้ว แม่เนี่ยก็เตรียมชุดขาว เสื้อกางเกง ผ้าสบายไว้ให้อ้ำเรียบร้อย ในห้องนอนอ่ะคืนนั้นแม่ก็นอนเป็นเพื่อนอ้ำปกติ พอตีสี่เนี่ยแม่ก็ลุกไปเตรียมของที่จะไปวัดทำบุญทำพิธี แล้วนั่นแหละพอทำอะไรเสร็จเนี่ยก็เลยจะปลุกอ้ำไปอาบน้ำแต่ว่าเข้ามาช้าไปแล้วครับ อ้ำอ่ะเอาชุดแม่ชีทั้งหมดอ่ะผูกๆกันเป็นเชือก แล้วก็แขวนตัวเองในห้องนอนนั้นเลยครับ ตอนแม่เข้าไปอ่ะอ้ำยังมีลมหายใจอยู่ แม่ลองเรียกให้คนอื่นๆอ่ะเข้ามา แม่บอกว่าพยายามพยุงตัวอ้ำไว้แล้วแต่ว่ามันสูงมาก แล้วแม่เนี่ยก็เอาตัวอ้ำลงมาไม่ได้ด้วย แต่อ้ำเนี่ยก็ตัวซีดเย็นก่อนถึงโรงพยาบาล ผมเองก็อุดหูไม่อยากฟังเลยครับ แต่ก็มีคำถามว่าแล้วอ้ำอ่ะแขวนได้ยังไง เอาเก้าอี้เข้าไปเองหรอ เพราะเท่าที่เราเห็นน่ะห้องอ้ำเนี่ยคือมันไม่สูงมากก็จริงแต่ว่ามันก็ต้องใช้เก้าอี้ครับ แม่บอกว่าแม่สาบานและแม่เนี่ยก็ยืนยันเลย ถามพ่อก็ได้ว่าในห้องนั้นน่ะไม่มีเก้าอี้ ไม่มีใครเห็นเก้าอี้ในห้องเลย ไม่รู้ว่าอ้ำเนี่ยทำได้ยังไง มันเป็นเครื่องหมายคำถามที่ไม่มีใครอยากหาคำตอบ แม่เนี่ยได้จะตอบว่า มันก็คงจบสิ้นกันเท่านี้แหละ จะยังไงก็แล้วแต่เขาเนี่ยทำดีที่สุดแล้ว อ้ำมีบุญมาแค่นี้ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องความรักคำสัญญา ความตาย ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับแล้วก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับตอบทุกคอมเมนต์นะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมสงสารทั้งคู่มากๆเลยนะครับแต่ก็นั่นแหละครับเรื่องคำสัญญาเนี่ย หลายๆคนเนี่ยก็เคยพูดกันใช่ไหมล่ะครับ บางคนก็ทำได้บางคนก็ทำไม่ได้ตามที่พูดนะครับ แต่ก็นั่นแหละครับถ้าจะพูดอะไรเนี่ยก็ควรรักษาสัญญาให้ได้นะครับ ไม่งั้นเนี่ยอาจจะเกิดความเป็นไปแบบในคลิปก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับทุกคน ขอบคุณครับ